ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเมาท์หุ้นเด่นเฟ้นกองทุนดังค่ะ
กับพี่ปุ๋ยและน้องแป้งค่ะ
ค่ะ
วันนี้นะคะเราก็มาอัปเดตกันเหมือนเดิมค่ะในทุกๆต้นเดือนนะพี่ปุ๋ย
อืม ใช่ค่ะ ว่าหลายๆโบรกเนี่ยเขามองกลุ่ม REIT เป็นยังไง แล้วก็มีตัวไหนเป็นตัว top pick บ้าง
ล่าสุดที่ออกมาก็คือตัวของ LHHOTEL นั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ ที่ตอนนี้ถึงช่วงเวลาที่เขาจะให้เพิ่มทุนแล้ว ตอนแรกเนี่ยเขาก็มีการปรับราคานะคะ แป้งจากตอนแรกเนี่ย10บาท50จนล่าสุดเหลือ10บาท20
เพราะว่าราคาตลาดมันอยู่แถว 10.30 บาทไงถ้าแบบมันสูงกว่าราคาตลาดใครจะไปเพิ่มทุนเนาะ
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
ก็ลดลงมานิดหน่อย
ใช่ค่ะ
แต่เนี้ยต้องระวังที่สัดส่วนการเพิ่มทุนเขาไม่ใช่1 ต่อ 1พี่ปุ๋ย
อืม
ลักษณะแบบนี้ค่ะถ้าตีกลับมาแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ถูกกับตลาดไง
ราคา10บาท20เนี่ยยังไม่ใช่ราคาสุดท้ายนะ เพราะราคาสุดท้ายเนี่ยจะได้รู้จริงๆ คือวันที่ 20 ตุลาก็คือวันสุดท้ายของการเพิ่มทุน
เพราะฉะนั้นก็เลยจั่วหัวหน้าปกเนี่ยมาเป็นโรงแรมสเปซนี่เลยเนาะที่เขากำลังเอาเข้ากองทุน
ใช่แล้วค่ะ
LHHOTEL นั่นเอง DBS เนี่ยทำมาเหมือนเดิมค่ะให้เห็นถึง performance ของตลาดในช่วงที่ผ่านมาเลยเป็นไงบ้าง
กันยาที่ผ่านมานะคะ ดัชนีของกลุ่ม REIT เนี่ยจะลดลงประมาณ 4.8% ในขณะที่ดัชนีของกลุ่มเซ็ตอะค่ะลดลงเนี่ย 6%เลยซึ่งถือว่าเขาลงน้อยกว่าเซ็ตจริง แต่ว่าเขาบอกว่าการลงของกลุ่ม REIT รอบนี้มันเกิดมาจากผลตอบแทนของพันธบัตรไทยอะที่มันเพิ่มสูงขึ้น และอีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อปลายเดือนกันยาก็มีการขึ้นดอกเบี้ยด้วยก็ทำให้กลุ่ม REIT เนี่ยมีความน่าสนใจลดลง
เราจะเห็นว่าช่วงเดือนก่อนถ้าจำได้พี่ปุ๋ย Impact เมืองทองธานีของเราซึ่งเป็น
อืม
Exhibition Center เพียงตัวเดียวในตลาดเนี่ยมันยังเป็นบวกอยู่เนาะ
จ้ะ อืม
แต่มาเดือนนี้ค่ะมาติดลบไป 3.7% มันอ่อนมัน
อ่า
มันเริ่มแบบส่งสัญญาณว่าเฮ้ยขนาดตัวที่มันเด้งมาดีตลอดอย่างเงี้ยมันยังไม่ค่อยไปแล้วเลยอ่ะ
อืม ใช่ค่ะ
เริ่มมีการลดลงแล้วตัวที่ยังเป็นตัวท็อปที่มันลดลงมากกว่าเพื่อนเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มออฟฟิศเหมือนเดิมนะคะส่วน
ใช่ค่ะ
retail เนี่ยก็ยังไม่เด้งขึ้นตามที่เราคิดกันไว้ว่ากลุ่มท่องเที่ยวมามันน่าจะผลักดันให้กลุ่ม
อืม
retail ของเราเนี่ยกลับมาเด้งมากยิ่งขึ้น
เหมือนน่าจะมีแรงซื้อกลับเข้ามาหรืออะไรเงี้ยก็ยังไม่มี
หรือว่ารัฐบาลต้องปั๊มเงินกระตุ้นเศรษฐกิจกันเข้ามากลุ่มนี้น่าจะเด้งก็ยังไม่
ค่ะ ใช่
อาจจะเพราะว่าปัจจัยใหญ่ทั้งสองปัจจัยที่พูดมาก่อนหน้านี้เนาะ
ใช่ แล้วส่วนกลุ่ม retail ที่ยังไม่ขึ้นอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่ฟังมาเขาเหมือนกับว่าเราคนเนี่ยเหมือนรอ digital wallet อยู่ ก็คือกำลังซื้อก็คือเหมือนกับว่าตอนนี้ชะลอลงยังไม่ซื้อรอก่อน อืม
มาดูตัว top pick กันบ้างแล้ว DBS เขาเลือกอะไรนะคะเพราะว่าบอกว่า top pick เนี่ยงั้นก็คงเดิมแล้วกัน
อืม
ก็จะเป็นอมตะอาซึ่งเป็นกลุ่มนิคมเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็น่าจะยังดีอยู่ในช่วงของการที่จะต้องกระตุ้นเศรษฐกิจของ EEC นู่นนี่นั่นเนี่ยก็ตัว Impact เองก็เป็นตัวหนึ่งที่เป็น Freehold แล้วก็มี story ของรถไฟฟ้า
สีชมพูที่จะเข้าไปถึงตัว Impact เลยถูกไหมคะ
ก็คาดว่าน่าจะเก็บไว้ก่อนแหละน่าจะดีในอนาคตแล้วก็ตัว
อืม
LPF ก็คือส่วนของ Lotus ก็ยังลุ้นอยู่ว่าจะเปลี่ยนเป็น REIT เมื่อไหร่
ใช่ค่ะถึงแม้ว่าเขาไม่เปลี่ยนจริงๆเขาก็ยังน่าสนใจอยู่เพราะล่าสุดเนี่ยเขาก็ต่อสัญญาไปอีก10ปีแล้วแล้วก็ค่าเช่าอย่างที่แป้งเคยบอกก่อนหน้านั้นก็คือเขาจะเพิ่มทุกๆ10% 3ปี
ดูกราฟแล้วก็เป็นตัวอะไรที่ออกข้าง
อืม
นิ่งๆ ไม่ได้ลดลงมาก ยังอยู่ในกรอบนะคะทำฐานอยู่ทั้ง
ใช่ค่ะ
3 ตัวเลย
ใช่
เนาะอ่ะมาดูของ KGI กันบ้างนะคะ
จ้ะ
อันนี้เขาก็ทำ report มาเหมือนกัน อันนี้ทำมาเมื่อปลายเดือนกันยายนนะคะ
อืม
ก็กังวลเหมือนกันเลย พี่ปุ๋ยเหมือนกับที่
อืม
DBS กังวลเลย ทางเขาก็เลยบอกว่างั้นเขาก็คงมองมุมมองของเขาอยู่เหมือนเดิม ยังเป็นหน้าเดิมที่เขาเลือกเมื่อเดือนก่อนอยู่ ก็ยังคงเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีตัว
อืม
DIF มี WIR อมตะ R เหมือนกัน มีอะไรแล้วก็ GRO REIT เนาะแต่ตัวด้วยความที่
ค่ะ
DIF เนี่ยมันมีการประสบพบเจอกับอุปสรรคหลากหลายเนาะมันก็เลยร่วงลงมา
อืม
30 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยถ้าเทียบ year to date อ่ะ
อืมลงมาค่อนข้างแรง
ก็แบบ ใช่ฉีกทุกกฎฉีกทุกแนวลงมา
ทำให้ยิวเขาเพิ่มขึ้นเยอะไงเนาะของตัวนี้
ใช่ แต่ว่าด้วยความที่พอเรามาคิด performance port อ่ะ มันก็จะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่
อืม
เพราะมีตัวนี้ถ่วงลงมานะคะเราเห็นจากกราฟ
ถูกต้องค่ะ
DIF ก็เริ่มแบบว่าออกข้างมากขึ้นเนาะ ไม่ได้ทำ
ค่ะ
new low แต่ว่าก็ยังไม่ได้ตีกลับมา
อืม ฟื้นตัวอืม
ใช่ ส่วนตัวอื่นเนี่ยก็เป็นขาลงค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังมองเรื่องของ มาตรการเศรษฐกิจนั่นแหละว่าเมื่อไหร่จะกระตุ้น กระตุ้นยังไงจะใช้เงินแบบไหน ก็ยังรอฝั่งรัฐบาลอยู่
อืม
ให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้น
อืม อืม
เพราะไม่ชัดเจนต่างชาติเขาจะพิจารณาเอาเงินเข้ามาเนี่ยมันก็จะยากยิ่งขึ้น อันนี้นะคะล่าสุดที่กนง.บอกว่าเราขึ้นดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยค่ะ
ค่ะ
0.25% ต่อปีเนาะแต่กลายเป็น
อืม
2.50% ต่อปี
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยแป้งก็ไปเอาตัวของการประกาศของกนง.เนี่ยจากที่เว็บไซต์ของธนาคารแห่งประเทศไทยมาให้ดู
อืม
ทำไมต้องมาให้ดู เพราะว่าการที่เราได้อ่านประกาศพวกนี้เราจะจับประเด็นได้ ประเด็นที่สำคัญใน
อืม
movement ในอนาคตว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ซึ่งส่วนใหญ่นักวิเคราะห์เขาจะดูตัวนี้แหละค่ะ
ค่ะ
เพื่อจะดูแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยในอนาคตว่ากนง.จะเพิ่มอีกไหม
อืมเป็นการ forecast ต่อไปใช่ไหมคะ
ใช่จากรายงานที่เขาออกมาเนาะ
อือฮึ
ซึ่งถ้าเรามาดูตรงที่แป้งก็อยากไฮไลท์อย่างเช่นแนวโน้มการขยายตัวของเศรษฐกิจอย่างเงี้ยขอใช้เวลาตรงนี้นิดนึงเนาะเพื่อให้พี่นักลงทุนเนี่ยได้ดูเพราะว่า
จ้ะ อืม
bond yield หรือการเพิ่มอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันสำคัญกับกลุ่ม REIT ของเราจริงๆในเมื่อไหร่มันชะลอตัวหรือมันเริ่มจะมีสัญญาณว่ามันลงอ่ะมันจะดีต่อเราไง
อืม อืม
แต่เนี้ยพอมันมีสัญญาณว่ามันยังคงตัวหรือสูงขึ้นเนี้ยมันก็จะไม่ค่อยดี
ไม่ดีกับกลุ่ม REIT อา
เรามาดูกันนะคะอย่างแรกเนี่ยเขาบอกว่าอัตราเงินเฟ้อของเราเนี่ยค่อนข้างสูงนะมีแนวโน้มสูงขึ้นด้วยในปีหน้านะคะ
ค่ะ อันนี้คือประเด็นที่หนึ่ง
ใช่ประเด็นที่2คือตัวของเอลนิโญ
อา
เอลนิโญเนี่ยมันจะกระทบต่อพวกอาหาร
ค่ะ
ซึ่งอาหารเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่อยู่ในเงินเฟ้อที่สำคัญเลยพอราคาอาหารเพิ่มมากขึ้นเงินเฟ้อเราก็จะเพิ่มมากขึ้น
อืม ใช่ค่ะ
เป็นอีกตัวที่ขึ้นเร็วและแรงพอๆกับพลังงาน
อืม
ซึ่งพอเอลนิโญปั๊บมันกระทบต่อตัวของการผลิตอาหารอะไรบ้านเมืองเราเนี่ยพอผลิตลดลงราคาก็จะ
อืม สูงขึ้น
ถูกต้องมันก็จะอาจจะทำให้ ปีหน้าของเราเนี่ยค่ะราคาอาหารเนี่ยพุ่งพุ่งพุ่งกระทบต่อเงินเฟ้อได้เขาเลยบอกต้องจับตามองเอาไว้
อืม ค่ะ สองตัวนี้
ใช่เขาก็ตั้งใจค่ะที่จะดูแลให้เงินเฟ้ออยู่ในกรอบเป้าหมายอย่างยั่งยืนของเขาซึ่งกรอบเป้าหมายตรงนี้ค่ะเขาก็ให้ไว้ว่าอัตราเงินเฟ้อทั่วไปของประเทศไทยของเราเนี่ยควรจะอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
2.6 ในปี 67
ก็คือปีหน้านั่นเอง
ใช่ซึ่งสูงกว่าตอนนี้ปี 66 ที่ 1.6 นะแปลว่าเขาคาดการณ์ไปเลยว่าปีหน้ามันต้องเพิ่มขึ้นเงินเฟ้อเพิ่มขึ้น
อืม
1% แน่ๆเลย
อืม
แต่แน่นอนถ้ามันพุ่งทะลุ 2.6 ไปอ่ะเขาจำเป็นจะต้องคง ให้อัตราเงินเฟ้อมันอยู่นิ่งๆให้ได้ให้อยู่ในกรอบนี้
ต้องพยายามรักษาเงินเฟ้อไม่ให้สูงไปกว่านี้แล้ว
ใช่ซึ่งการรักษาเงินเฟ้อง่ายสุดก็คือการขึ้นดอกเบี้ยนั่นแหละ
ขึ้นดอกเบี้ยอืม
นะคะอย่างที่เราเห็นที่สหรัฐทำมาตลอดเนาะ
ใช่ค่ะ
ส่วนพวกอัตราเงินเฟ้อพื้นฐานเนี่ยหรือว่า core inflation เนี่ย
ค่ะ
ซึ่งตัดพวกพลังงานแล้วก็อาหารทิ้งเนี่ยค่ะเขาก็มองว่าน่าจะอยู่ในกรอบประมาณ
อืม
1.4 ในปีนี้แล้วก็ 2 ในปีหน้า
โอเค
ตัวเลขมันคุ้นๆนะเลข 2% เนี่ย
ต้อง จริง
ก็ทั่วโลกเขาก็ใช้บรรทัดฐานนี้แหละค่ะในการแบบพยุงเศรษฐกิจของเขาเนาะเขาก็เลยบอกว่าการปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบายในช่วงที่ผ่านมาจนถึงการปรับขึ้นครั้งนี้เนี่ย
ประมาณนี้ ทั้งหมดค่ะ อืม
มันค่อนข้างจะเหมาะสมนะกับการขยายตัวทางเศรษฐกิจแล้วแปลว่าอะไรครั้งหน้าจะมีอีกไหม
ค่ะ ก็ต้องรอดูก่อนแต่อาจจะเต็มที่แล้วเพราะว่าโอเคแล้ว
แต่ ใช่ก็มีทิศทางว่าอาจจะคงตัวแล้วแต่แน่นอนว่าเขาก็บอกว่าต้องดูให้เหมาะสมกับแนวโน้มทางเศรษฐกิจและเงินเฟ้อในอนาคตด้วยนะ
อืม ค่ะ คือไม่ใช่มองแค่เรามันก็ต้องดูเพื่อนเพื่อนด้วยถูกไหม
แต่ว่าถ้าสถานการณ์ยังอยู่ประมาณนี้อยู่ก็คงไม่ขึ้นดอกเบี้ยแล้ว
ก็คงที่ได้แล้วที่2.5
ใช่
อืม
นะคะเราก็จะเห็นถึงกราฟเนี่ยว่ามันเริ่มแบบมีการออกข้างมีการ stable มากยิ่งขึ้นเนาะ
ค่ะ ใช่ซึ่งจะเห็นทางขวามือค่ะที่ทางที่ไฮไลท์ว่าไทยแลนด์นะคะก็คือไตรมาส 4เนี่ยเพิ่มก็คือยังคงที่ 2.5 อยู่และยังคง 2.5 ไปทั้งปีหน้าทั้งปีเลย
เป็น forecast ของ DBS
อันนี้เป็น forecast ใช่ค่ะ
จากผลของกนง.ที่เขาประกาศออกมานะคะเราก็จะเห็นว่าถ้ามันคงเนี่ยมันก็น่าจะดีเอามาดู
อืม
bond yield อะไรชะไหนถึงสำคัญนะก็จะเห็นเลยว่าการเพิ่มขึ้นของ
อืม
bond yield ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย DBS เนี่ยเขาก็เอามานะคะเป็นกราฟมาให้ดูเลยหักหัวขึ้นทั้งคู่
อืม
ทั้ง bond yield 10 ปีซึ่งเป็นเส้นข้างล่างนะคะแล้วก็ตัวของ
ค่ะ
fund เองที่เป็น fund yield ของเราเนี่ยมันก็เด้งขึ้นเหมือนกัน
ใช่อือหือ
จากราคาหุ้นที่มันร่วงลงมานั่นแหละ
ที่มันขึ้นเพราะราคาหุ้นของในกอง REIT ที่ลง
ใช่ถูกต้องนะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยโดยเฉลี่ยเนี่ย
ถูกไหมโอเค
property fund นะคะแล้วก็ REIT ของเราเนี่ยจะอยู่ประมาณ 7% ตัว
อืม
yield นะ
จ้ะ
ส่วนของ IFF เนี่ยคือพวก infrastructure เนี่ยจะอยู่ถึง 9.3% เลย
ค่ะ
โดยเฉลี่ยนะคะส่วน
อืม
bond yield เนี่ยมันก็เด้งขึ้นมานะคะมาที่ 3.18% ซึ่งตรงนี้เนี่ยแหละค่ะตัวของ
อืม
bond yield 10 ปีเนี่ยมันถือว่าเป็นตัวของอัตราดอกเบี้ยปราศจากความเสี่ยง
อืม
ซึ่งตัวเลขตรงนี้เขาจะมาใช้ในการประเมินมูลค่ายุติธรรม
อ่า
ที่ชื่อว่าอัตราคิดลดนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่นักวิเคราะห์เนี่ยเขาเอาคิดไปแล้วว่ารายได้อนาคตตุ๊ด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 ประเด็นต่างๆปัจจัยต่างๆได้เท่าไหร่เขาต้องมาลบกับอัตราคิดลดตรงนี้
อืม อืม อ๋อซึ่งเขาก็เอาตัวเลขตัวเนี้ยแหละคืออัตรา Bond yield 10 ปีตรงนี้อืม
ใช่ ซึ่งนักวิเคราะห์ของ DBS เขาบอกว่าตอนนี้ที่เขาใช้ประเมินมูลค่ายุติธรรมต่างๆเนี่ยค่ะเขาใช้อยู่ที่ 3% แต่ตอนนี้เมื่อกี้แป้งบอกว่า
อ่า
Bond yield 10 ปีเราขึ้นมาเท่าไหร่นะ
3.18%
มันมากกว่า 3% ไงแปลว่ามันมีความเสี่ยงที่อนาคตเขาจะต้องปรับอัตราคิดลดให้เด้งขึ้น
อืม อืม
มันก็จะไปกระทบกับมูลค่ายุติธรรมให้มันลดลง
อ่าก็คือมูลค่ายุติธรรมในกอง REIT นั้นลดลงใช่ไหมคะ
ใช่ มันก็เลยไม่ดีไงพอแบบ
อืม
Bond yield 10 ปีเด้งเราก็หวั่นใจแล้วว่าอัตราคิดลดเราก็จะเด้งตาม
อืม
มูลค่ายุติธรรมเราก็จะลดลง
อืม
มันก็ไปกระทบกับงบการเงิน
อืม
ซึ่งมันก็ไปกระทบกับปันผล
อ่าซึ่งกระทบกันหมดเลย
ที่เราจะได้ กระทบกันหมดเป็นระนาวอันนี้แหละเอามาอธิบายกันเพิ่มนะจะได้เห็นภาพกันมากขึ้นเพราะพี่ๆหลายคนก็
อืม
ยังสงสัยกันอยู่ว่าคิดยังไงเนาะ
ใช่คือทำไมถึงเอาพันธบัตร10 ปีมาพูดตลอดซึ่งบางทีก็แบบเฮ้ยงง วันนี้เข้าใจแล้ว
โอเคเคลียร์มากขึ้นนะข้อคาดหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ
เคลียร์ ค่ะ
งั้นมาถึงข่าวกันบ้าง
มาอัปเดตข่าวใช่ไหม
ที่บอก LHHOTEL นะคะก็จะเห็นเลยว่าพอเขาจะขายเนี่ยตอนนี้จองกันได้แล้วน้องพี่ปุ๋ย
ค่ะ ใช่เออยังค่ะเริ่มจองคือจันทร์หน้าวันที่ 16จนถึงวันที่20อืม
อ๋อ ก็ไปง่ายๆเลยไปที่ธนาคารกสิกรไทยกับไทยพาณิชย์นะคะไปที่ฟอนต์ได้เลยแล้วก็บอกจะมาจอง
ใช่ค่ะ อืม
LHHOTEL
ใช่ค่ะแล้วทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะดำเนินการให้ทั้งหมดแล้วก็แค่จ่ายเงินอย่างเดียว
นะ ก็คาดว่าจะทำให้ยิวมันสูงขึ้นถึง 10.5% เลย
อืม
สำหรับคนที่เข้าไปถือนะ
ค่ะ
แต่แน่นอนแหละด้วยราคาหุ้นที่มันยังอยู่แบบนี้อยู่นะคะก็เป็นความเสี่ยงของราคาหุ้นในการลงมานะคะ
ใช่
ล่าสุดเนี่ยเขามีการยกเว้นฟรีวีซ่ารัฐบาลก็ยกเว้นให้นักท่องเที่ยวจีนเนาะ
อืม
จนถึงวันที่ 29 กุมภาพันธ์ปี 67 เลยแต่เราก็มาเจอเรื่องของพารากอน
ค่ะ ใช่ก็เลยทำให้เขาบอกว่าอย่าง Golden Week ที่ผ่านมาก็คือนักท่องเที่ยวก็คือมาตามกว่าที่คาดเอาไว้เหมือนกัน
ถึง 30% เลยร่วงมาเรื่อยๆตามสภาพตลาดเนาะแล้วก็มานิ่งๆอยู่แถวๆ
ค่ะ
10.3 บาท
10.5 บาทแถวๆเนี้ยเนาะ
ใช่นะคะเป็นราคาเพิ่มทุน
อืม ใช่ค่ะ
ส่วนของ WHART นะคะเหมือนเดิมเลยนะคะทุกๆสิ้นปีเขาจะเพิ่มทุนนะคะเอาสินทรัพย์เข้ามาครั้งนี้เนี่ยเขาจะเอาพวกประเภทคลังสินค้าเข้ามา3โครงการแล้วก็มีส่วนของพื้นที่เก็บของให้เช่านะคะอันนี้เป็นสิทธิการเช่าเนาะ22
จ้ะ
ปีค่อนข้างนานเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยวงเงินของทั้ง2สินทรัพย์มันก็จะตกประมาณสัก 3,600 กว่าล้านบาท
อืม
ในที่นี้เขาก็เลยบอกว่าอาจจะเอามาจากการออกหุ้นเพิ่มทุนนะแต่ไม่เกิน280ล้านหน่วยหรือและ ใช้การกู้เงินไม่เกิน 3,600 กว่าล้านบาทเนี่ยแหละ
ค่ะ
ก็ดูว่าอาจจะใช้ทั้งสองอย่างหรืออย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ
ใช่ ซึ่งเขาบอกว่าหลังจากที่เขาเพิ่มทุนหรือซื้อสินทรัพย์เข้ามาเรียบร้อยแล้วเนี่ย เขาจะทำให้เขาสามารถจ่ายปันผลได้เพิ่มขึ้น จากเดิมเนี่ยจะจ่ายได้ไตรมาสละ 78 สตางค์ก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 79 สตางค์
ตัว B-WORK กันบ้างที่แป้งเคยบอกว่าหลังจาก True กับ DTAC ควบรวมมันแล้วนะคะเขาก็ต้องปรับลด อะไรที่มันเป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นอะไรที่มันซับซ้อนทับซ้อนกันอยู่เนาะ
อืม
ประจวบเหมาะกับการที่ตัวของสัญญาที่เขาทำในการเช่ากับ B-WORK เนี่ยซึ่ง B-WORK มีอะไรบ้าง
มี True Tower 1 Tower 2
Tower 2เนี่ยมีอยู่4อาคารข้างในนะคะพอดีกับ
ใช่ค่ะ
True เนี่ยเขาหมดอายุต้องมาแบบว่าต่อสัญญาการเช่ากันใหม่พอดีปรากฏว่าเขาก็ตัดสินใจ
อืม
ที่จริงมันหมดอายุทั้ง2 Tower แหละทั้ง1ทั้ง 2พร้อมๆกัน
อ้าวเหรอ อืม
ก็ตัดสินใจเก็บ1ไว้เป็นสำนักงานใหญ่ของ True ส่วน2เนี่ยเลิกไม่เช่าแล้วตัวของ
อืม
B-WORK เองซึ่งเป็นเจ้าของต้องหาผู้เช่าใหม่ไปคุยกับ CP
แม่เขานั่นเอง
แม่เขานะคะว่าแบบมาเช่าหน่อยให้แบบว่าสัดส่วนการเช่าเนี่ยไม่ลดลงมากก็เลยทำให้ตอนนี้
อือหือ
CP ก็เข้ามาเพิ่มการเช่านะคะจาก 14.6% กลายเป็น 33.9% ใน True Tower 1นะ
เพราะฉะนั้น True Tower 1หมดเขาเรียกว่าอะไรสบายใจละ
ก็ลดลงไม่มากใช่ก็แบบพื้นที่ลดลงหน่อยแหละลดลงประมาณแค่
ผู้เช่าได้เหมือนเดิมอืม
0.6%
ค่ะ
แต่ของ True Tower 2 นี่แหละที่หายไปเลย 31.4% ของพื้นที่เช่าทั้งหมด
อืม
ทำยังไงนะคะตอนนี้เขาก็ยังหาผู้เช่ารายใหม่กันอยู่ว่าใครจะมาเช่าแทน
อืม
True นะคะในส่วนของ True Tower 2 ซึ่งตรงนี้รายได้มันจะหายไปเลย 12% พี่ปุ๋ย
ก็เยอะอยู่นะ12%
ก็เลยทำให้ตัวของ B-WORK เนี่ยเห็นกราฟมันลูดมาเลยนะคะตั้งแต่ตอนที่ได้ข่าวว่าหมดสัญญาแล้วก็มีความเป็นไปได้ว่าจะไม่ต่อเอราวัณ PF นะคะหรือว่ากองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์เอราวัณ Hotel Growth เนาะตัวนี้
ค่ะ
freehold 100% เลยพี่ปุ๋ย
อืม
เป็นกลุ่ม hotel อีก
ค่ะ
โอ้โหนักท่องเที่ยวมาการท่องเที่ยวต้องมาสิกองเนี่ยมีแค่2สินทรัพย์เนี่ยแหละ
เอาเหรอ
ไอบิดพัทยากับไอบิดป่าตองเนี่ยแหละค่ะเขาอะจดเข้ามาตั้งแต่ปี 56เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ทำสัญญากับตัวของ
โอเค อืม
The Erawan Group ซึ่งเป็นบริษัทแม่หรือ ERW นั่นแหละว่าเขาจะเช่ากลับ
อืม
ซึ่งการเช่ากลับของเขาเนี่ยเขาจะเช่าทุกๆ3ปีต่อ5ครั้ง
อ๋อ
สิ้นสุดเนี่ยก็คือ 2571ซึ่งในช่วงปี
ค่ะ
2565เนี่ยเป็นการหมดสัญญาช่วง3ปีครั้งที่3จะต้องมาคุยกันการต่อสัญญาครั้งที่4 ในปลายปีที่ผ่านมาตัวของ
อืม
Erawan Property Fund เนี่ยออกให้ผู้สนใจได้ซื้อสินทรัพย์ของเขาได้ คือไปตั้งประมูลนั่นแหละเปิดให้ผู้สนใจทุกคนนะ
อืม
รวมถึงตัวของแม่เขาเองด้วยมาประมูลได้แล้วก็จะยื่นข้อเสนอเนี่ยวันที่31ตุลาถ้าดูมูลค่ายุติธรรมของทั้งตัวทรัพย์สินทั้งไอบิดพัทยาไอบิดป่าตองตอนงบปี65แป้งไปดูมา
อืม
ไอบิดพัทยาเนี่ยมูลค่าจะอยู่602ล้านบาท
ใช่
ไอบิดป่าตองเนี่ยจะ747ล้านบาท
อืม
รวมกันแล้วก็จะได้แค่ 349 ล้านบาทเท่านั้นเอง
อ่า
ซึ่งต่ำกว่าราคาขายรวมเยอะนะ
อื
ประมาณ 400-500 ล้านเลยอ่ะ
ม ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะขายได้ที่ราคาไหนซึ่งลักษณะเนี้ยเขาน่าจะปิดกองนั่นแหละเพราะว่าขายออกทั้ง2สินทรัพย์นะ
อืม ก็คือก็หมดเลยทุกสินทรัพย์ในกอง
ค่ะก็คือเหมือนปิดกองแล้วก็คืนทุนให้กับนักลงทุน
อ่า
ซึ่งเพิ่งผ่านมาแค่9ปีเท่านั้นเองเหลือตั้ง6ปีมันก็มาดูกันค่ะว่าเขาจะซื้อได้หรือเปล่าและซื้อที่มูลค่าเท่าไหร่เนาะก็พี่ๆนักลงทุนที่ยังถือเอราวัณ
ราคาเท่าไหร่
PF อยู่เนี่ยก็ต้องมาดูตรงนี้ว่าเราจะได้คืนเงินกันเท่าไหร่นะคะ
อือฮึ
อ่ะราคาเนี่ยพอมีข่าวว่าจะซื้อคืนปั๊บก็เด้งขึ้นเลยนะจากแบบ4บาทต้นๆตอนนี้มา6บาท70
ใช่
ก็มีคงมีคนคาดหวังว่าราคาที่จะขายสินทรัพย์ได้เนี่ยพอมาชำระคืนแล้วจะมากกว่าราคาหุ้นที่เขาซื้อแล้วมั้ง
ตรงนี้ อืม
ว่างั้นเขาจะซื้อทำไมจริงไหม
ถูกค่ะ
อ่ะสุดท้ายสำหรับ hotel โรงแรมอีกโรงแรมหนึ่ง
ที่น่าไปพักอีกที่หนึ่งคือศรีพันวาค่ะอันนี้ก็ยังมีความกังวลในการเรื่องต่อสัญญาเช่าเหมือนกันที่โครงการ SPM 2
ใช่ซึ่งต้องร่ายยาวมาก่อนนะ
อืม
ศรีพันวาเนี่ยเขาแบบครั้งแรกที่เขาเปลี่ยนมาเป็น REIT เนี่ยค่ะเขาเคยเป็น
อืม
Property Fund มาก่อน
อ่ะ
ชื่อว่า SPWPF ก็คือศรีพันวา Property Fund นั่นเอง
จ้ะ
นะคะก็ไปเอาสินทรัพย์ของศรีพันวา Property Fund เนี่ยมาเป็นหลักสินทรัพย์ของตัวเองแล้วแปลงเป็น REIT นะคะก็ในการลงทุนครั้งแรก
อือหือ
หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการลงทุนครั้งที่1เพิ่มเติมขึ้นมานะคะชื่อว่า SPM2 เนี่ยแหละอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่เหลือของตัวศรีพันวา Property Fund ที่ยังไม่ได้เอาเข้ากอง
อือหือ
แล้วก็เป็นพวกบ้านพักวิลล่าต่างๆบนเกาะภูเก็ต
ก็คือสินทรัพย์อื่นที่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เอาเข้ามา
ใช่
อืม
เอาเข้ามาในครั้งการเพิ่มเติมครั้งที่1ในโครงการ
ที่สอง ครั้งที่หนึ่ง
SPM2 เนี่ยแหละ
อือหือ
ซึ่งตอนเนี้ยมันก็จะมีเรื่องของผู้เช่าก็คือตัวของบริษัท ศรีพันวานี่เองที่เขาจะมาเช่ากลับเนาะ
ค่ะ
มันถึงระยะที่จะต้องรีวิวกันแล้วมันหมด
หมดสัญญาเช่าพอดี
สัญญาเช่าแล้ว นะคะเขาจะต้องมาต่อสัญญาเช่าใหม่ซึ่งตรงนี้เขาก็ยื่นข้อเสนอมาว่าจะมีการปรับเปลี่ยนสัญญาเช่าด้วยแล้วก็เรื่องของอายุการเช่าในปีถัดไปด้วย manager ของเขาเนี่ยเขาก็เลยมานั่งคุยกันแล้วบอกเฮ้ย โมเดลที่ยื่นมาเนี่ยมันไม่ค่อยดีต่อกองนะ
อืม
ขอไปไกล่เกลี่ยไปเจรจากับศรีพันวาใหม่ว่าแบบว่าขออัตราค่าเช่าที่เพิ่มขึ้นได้ไหมหรือระยะที่มันยาวขึ้นได้หรือเปล่าก็เลยขอยกเลิกการประชุมวิสามัญครั้งนี้ไป
อืม อืม
เพื่อไปคุยกันก่อนหลังบ้านนะคะแล้วก็มันก็จะมีการค่าเช่าที่คงค้างตั้งแต่โควิดกันมาเนี่ย
อืม อ่ะ อืมที่มีอยู่
เขา จะมาขอแบบผ่อนชำระยังไงหรือเงื่อนไขเป็นแบบไหนก็ยังไม่ได้พูดกัน
ก็คือก็ยังไม่ได้คือทุกดีลทุกอย่างก็ยังไม่ได้จบ
ใช่แล้วล่าสุดที่ตั้งใจว่าจะทำการเพิ่มทุนครั้งที่2เข้ามาโดยเอาตัว
เลย
บาบาบีชคลับที่ชะอำเข้ามาในกองเนี่ยก็ยังระงับไว้อยู่
อืมทุกอย่าง overhang หมดเลย
ใช่ก็จะเห็นว่ามันก็เลยร่วงลงมา
อือหือ
ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวในช่วงที่ผ่านมามีพี่เหมือนกันว่าอยากให้ทำศรีพันวาแต่แป้งไปดูไส้ในแล้วแป้งปวดหัวค่ะ
ค่ะ
คือสัญญาเขายิบย่อยมากแล้วก็ค่อนข้างจะ overlap หลายๆอย่างแล้วก็ยังโกงๆอยู่ก็เลยยังไม่อยากพูดเนาะเดี๋ยวขออะไรชัดเจนเกี่ยวกับSRIPANWAก่อนละกันให้เขาออกแบบ
อย่างน้อยการประชุมผู้ถือหุ้นรอบนี้สรุปเป็นยังไงแล้วก็ค่อยมาดูกันดีกว่า
ควันโชคมาแบบ ใช่แป้งจะได้พูดแบบดีมากยิ่งขึ้นแล้วก็เข้าใจมากยิ่งขึ้นเนาะแต่ก็เห็นให้เห็นอยู่ก่อนว่าตอนนี้มันโฮกันอยู่
ค่ะ เต็มอิ่มมากค่ะ
พี่ปุ๋ยหิวแล้วใช่ไหม
ครบทุกตัว
โอเคค่ะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้พี่ทุกคนนะแล้วก็ใครชอบตรงไหนนะก็สามารถคอมเมนต์มาได้ชื่นชมได้กดไลค์กดแชร์ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตรงไหนที่อยากให้เราปรับปรุงนะคะก็คอมเมนต์กันมาใครที่ยังไม่ได้ Subscribe นะคะแนะนำช่วย Subscribe หน่อย
Subscribe ให้เป็นกำลังใจกับพวกเรานะคะ
ใช่นะคะตอนนี้ก็ มี 5,000 คนแล้วนะคะเป็นคนที่ 6,000 7,000 ก็ได้
ค่ะ
<laughs> แล้วก็หวังว่าจะเจอพบกันใหม่นะคะสำหรับสัปดาห์หน้าค่ะ
วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe Facebook เมาท์เรื่องหุ้นกับคุณลูกหมู และ YouTube เมาท์กับคุณลูกหมู เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ถ้าสนใจติดต่อการวางแผนการเงิน หรือการลงทุน ติดต่อที่เบอร์โทร หรือส่งข้อความมาหาเราได้เลยนะคะ